ไปเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ
ไม่ไอ้นี่เลยเหรอ after สองได้ไหม
สาวกระโปรงเหียนมือนี่ไปเรียนแล้วบ่
ไอ้นี่ก่อน
เดี๋ยวเชี่ยลง
ไม่
ไปไปเสือ
ไปโชว์ก่อน อันนี้เบอร์สอง
ไม่ต้องมันแบบสกอยไม่น่ารักอยู่
โอเค
ไปโชว์ตัวดิ นี่ชุดเป็นนี้นะ
ไปแต่กับชุดแดงมากเลย
ต่างประเทศ
ไม่เดี๋ยวหนูช่วย
กางเกงอะไรกางเกงไปส่องดูไปส่องเต็มไปนี่เห็นไหมนี่น่ารักมากเลยใช่
สาวพัทยา แต่เธอช่างสวยเกินและจินตนา
ว้าววิ
บองแล้ว
ใครต่อไป
เบอร์สาม
มาเชียไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเอามาเชียเป็นแค่เสื้อคลุมเหรอ
ใช่ไม่ใช่ของใคร
เบลของเบียร์เออ
เอาเบียร์นึกว่าเป็นชุดขาวมาเขาจะอยากได้ของเบียร์
ไปเพื่อนทำเพื่อนอะไรชุดขาวด้วยมาไง
หรอ
เออใช่
อ๋อ
เอาแต่งชุดหน้ากล้องเลย
ก็โชว์เลย
เซอร์ไพรส์
มีอุ้ยเหมาะกับกางเกงมาเชียร์
วิมาเชียร์เลยเหรอ
อะไร Working Woman แล้ว
หันด้านหลัง หันด้านหลังมันมือเลยหันหลังของสังคม
Working Woman แล้วหนึ่งวีว้าวซ่ามาก
ว้าวพี่
เราดูโผล่หัว
อุ้ยปลูกบัวด้วย
ผูกโบแล้วหนึ่ง
ปากนิดจมูกหน่อยโอ้ยมันกินใจ
พวกกูไม่แก๊งหรอกไอ้สัสพวกกูแค่ชอบซีวอล์กก็พวกกูชอบซีวอล์ก
สุดยอดอ่ะว้าวสุดละไม่พอสุดละ
กูร้อนสุดแล้วในห้องนี้
เป็นแอร์ปะ
ว้าววิ
แค่หมอใจเสือมาเหรอ
เออ
อุ้ยอุ้ยไม่ได้การเลย
ไม่ได้พลาดเลย
ไม่ได้การเลย
ไม่ดูพวกเราดิ
มึงดูดิ
หมวกจัดเต็มมาก
ว้าว
หมวกจัดเต็มมากด้วย โคตรร้อนเลย
นี่
นี่เนื้อ
ขอหน้ากล้องเลย ว้าวว้าว
ไปเลยใหญ่ไม่ใช่
มาเชียร์ใหญ่ยิ่งกว่า
ก็ใส่ไปเลยสิคะ
ลงแล้วแกไปแล้วนะ ไม่ยกให้ใคร ก็มีแค่แกคนเดียวครับ ยกให้ทั้งใจ
เฮ้ยทำโชว์ก่อนโชว์ก่อน
君の虜になってしまえばきっと
ว้าว
ร้อนเลยน่าจะใส่ได้นะ
ได้ได้ไปลองดูถ้าไม่ฉัน
โอ๊ย
คิดว่าต้องใส่ได้
ไม่แกซีไฮจะบอกคนมันเติร์ดตี้จ้ะ
แต่สุดเด็ดนี่มึงอ่านออกไหม
หอม
เอากูบ่เห็นแหม
ไอ้ทำไม โอเคห้องบอกเหรอไม่เห็นเป็นเกงตัวเองนะ
เออได้ได้
มันไม่ได้รูดซิปแล้วเนี่ย
อันนี้ของใครอ่ะ
ไม่ได้รูดซิปเลย
โอเคโอเค
นี่เนี่ย
อันนี้คือของใคร
ของ
ของใบเฟิร์น
จริงเหรอนะ
ใครมันไม่ เอา
ของอลิง ไม่อะไร
ไม่ชุดอ่ะ
อ๋อของใบเฟิร์นเอวลอยมันเอวลอยเลยนะโชว์เกงเลยนะ
เขา เอาเอาสมาร์ทแคมมาเหรอ
อุ้ยเห็นไหมไม่เห็นแย่ขนาดนั้น
โอ้ย
นี่
ที่เขานางว่ากางเกงใบเฟิร์นถอดได้ไหม
ไอ้ที่ที่ขึ้นไปแล้ว
กรุบกริบมาก
โอ้ว้าวเว้ย
หวานเลย
ว้าว
ตรงนี้แหละอาลิงแต่งแบบนี้เลย
เสร็จทุกคนแล้วเหรอ
แล้วพี่ก็ใส่นี่นะหมดแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ไปเล่น TikTok
เอาเอาเอาติดต่อความ
TikTok อะไรวะ
อุ้ยเขามีเขามีกล้ามหน้าท้องนิดนึง
อู้
ใบเฟิร์น
มา
ลุกนี่ใครเบอร์สอง
นี่ไงต้นแกเนี่ย
กูหายใจบ่ออก
ไม่แผดเขาเหรอ
นั่งอยู่ล่างนั่งหลัง
เนี่ยเนี่ย
ยา
นี่เหมือน
ใช่
เอ้า
เคเหมือนแหละ
ขวดน้ำก็เป็นแบบนี้
อีไม่เคยใส่เสื้อสีแดงเลย
ไม่เคยเจอสีเขียวเหมือนกัน
ทีมคิดมาสองคนเนี่ยเฟี้ยวแดง
เออใช่ใบเฟิร์นเราแบบ
เป็นเสื้อคนบางเลยเห็นเลย
โอ้ย ไม่เห็น
ไม่ไม่บาง
ไม่เห็น
ใกล้ได้ถอดไปเนี่ย
อย่าซองยาอย่าซอง
เอามันไม่บาง
ผมสั่นมาละมึงอุ้ยพอดีเลยกูนั่งหาแนวตวงอ่ะ
เอวลอยถ้าเอวลอยอยู่
เฮ้ยงั้นเรามาเล่นอันนี้ด้วยกันทั้งหมดเจ็ดคนมา
ตวงกับผาไง
เดี๋ยวสักพัก
เขาจะได้นัดแนะ ทำคอนเทนต์เทน TikTok เท่ากับถึงเข้าดาวเลยเพราะว่ากว่าจะเต้นได้แต่ละคน
ไม่ได้ถ่ายเลยไม่กล้าถ่าย
อ๋อนี่เสื้อมันหลอก
ไปเปลี่ยนเสื้อเป็นสีขาว
เร็วไปเปลี่ยนเสื้อเป็นสีขาว
เออใช่เป็น
สีขาวอันนี้ฉันเธอมีอยู่ เออได้
เราทีมสี่ใช่ไหม
ว้าวไม่หัวเท่ากันว่ะ
มึงอย่ามาหมุนหัวเนอะ
ไม่ไม่เขาก็จะอย่างนี้มา
เอ้า
แล้วก็ทำอันนี้กันเราท่าไหนมาเชียร์เราจะทำอันนี้ใช่เราทำอันนี้กันเนี่ย
เราจะทำ work กันเหรอ โอเคเราทำ work กัน
เราท่าไหน
อะไรนะ
បងប៉តែម៉ងញ៉ាំបុកល្ហុង
เป็นท่าเอาเอาท่าไหนดีเดีย
ทำไมดูทำไมดูเป็นผีคนแบบ
ท่า
กระต่ายกับเต่าดอกเด็ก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 
นะสามคนคิดได้ยัง
อ๋อ
เอาแล้วเหรอ
เอา กับสามคนไงคุณเธอทีมสามนะ
สามอ๋อเขาให้เหลือเราอ่ะ
เหลือคุณนี่นะ
ไม่ไม่รู้ ทำไม่ได้
คุณพระ ชี้ชี้สามเต้น ชี้ชี้เขาชี้เขา
เฮ้ยคนลืมหมดแล้ว
เอาหมด
ต้องเก็บไว้
เอาต้องหมุนทุกคนปะ
เออ
เออบอกแล้ว